รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
มารดน้ำแปลงทุเรียนเลี้ยงพี่สาวครับ พี่สาวไม่อยู่เขาไป เที่ยวออสเตรเลียนะครับ ก็อันนี้เป็นแปลงแรกของแก้วมังกรนะ ด้านหน้าเราก็ทำบ้านไว้หนึ่งหลัง ตอนนี้เขาทำถนนคอนกรีตแล้วนะครับ สบายไป ฝนไม่ตกเลยไม่มีน้ำจะรดต้นไม้หรือเปล่า ส่วนหลังสุดนี่จะเป็นแปลง ทุเรียนนะ ผลไม้เป็นข้างหลังจะเป็นขนุน ร้อนครับมันแดด ร้อนจัดครับ เพื่อเงินนะครับทำเพื่อเงินอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ ไม่งั้นไม่มีเงินกินข้าวนะครับส้มตำวันนี้เดี๋ยวก็ไปซื้อส้มตำไก่ย่างดูมันร้อนมาก ก็ เราไปหาอาหารกินดีกว่าครับ เนาะนี่ไม่มีอะไรมาก ก็ดูแลรักษาสุขภาพเพื่อนๆเจ็บข้อปวดกระดูกเนาะ เป็นห่วงเสมอนะครับผม ขอให้มีความสุข
ก็วันนี้แวะมาที่ร้านส้มตำหน้าศาลจังหวัดกันทรลักษ์นะครับ ถนนสี่เลนเส้นมาจากขนส่ง ออกมาจากตัวอำเภอพ้นบ้านกระแชงมาก็แวะมาหากินได้ครับ ส้มตำเขายักษ์อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บเลียถ้วยครับเลียมือวันนี้เผื่อได้ของฟรีไปกินที่บ้านนะจ๊ะ แวะมาหาทานได้ครับผม
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเลียถ้วยครับสูตรเลียถ้วย หมูเนื้อหน้าศาลกันทรลักษ์นะครับ แวะมาชิมได้นะครับผม ของส้มตำครกยักษ์ นี่เป็นน้ำจีนน้ำยาป่า นี่นะครับ อืม แบรนด์สูตรยางรัดนะครับนี่ ซื้อมาสามหมื่นกว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ต้องใส่ครับกันแดดตาไม่ดีครับช่วงนี้ นี่ครับส้มตำปลาดุกย่างหน้าศาลที่ซื้อมาเดี๋ยวจะชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไง แต่เขาเล่ากันว่าอร่อยนะครับลองแวะดูนะเพื่อนๆหน้าศาลจังหวัดกันทรลักษ์นะครับ จัดไปหนึ่งคำใหญ่แล้วครับ ดูซิส้มตำฟรีนี่มันจะแพงมันจะรสชาติมันจะได้ หรือเปล่า ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะซื้อครับ หน้าศาลจังหวัดกันทรลักษ์ อืม สมราคาครับ ต้องด้วยปลาดุก อืม อืม คือการทานอาหารที่ถูกต้อง กับอีกหนึ่งคำ คำโพโพครับสามคำอิ่ม ทำด้วยผักพายครับ นี่คือผักพาย ใครไม่เคยกิน สงสารคนอยู่เมืองนอกครับ มีโอกาสได้กินแบบผมครับ โอเคครับเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้ารักษาสุขภาพนะครับ